ปี 2017 เรื่องของทนายนาดาฮิเกราผู้
In 2017, attorney Neda Higuera of the Advocates for Faith and Freedom made headlines.
สนับสนุนเรียกร้องด้านเสรีภาพกับ ความเชื่อ กลาย เป็นพาดหัวข่าว เมื่อลูกความของเธอศูนย์ดูแล
Her client, the pro-life Christian Pregnancy Center in Murrieta, California,
การตั้งครรภ์คริสเตียนใน เมืองมาเรียตาแคลิฟอร์เนีย ปฏิเสธที่จะ
refused to follow a new controversial state law.
ปฏิบัติตามกฎหมายทำแท้งเสรีของรัฐ
In 2015, the California legislature passed what's called the Reproductive Fact Act,
ปี 2015 สภานิติบัญญัติแห่ง รัฐแคลิฟอร์เนียได้ผ่านกฎหมาย เรื่องข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเจริญพันธุ์
which essentially forced pro-life pregnancy centers to advertise abortion and to refer their clients to abortion clinics.
ซึ่งบังคับให้ศูนย์ที่สนับสนุนการตั้งครรภ์ให้โฆษณาการทำแท้ง และส่งต่อผู้รับบริการให้คลินิกทำแท้ง
นา ดาตั้งครรภ์
At 8 months pregnant, Neda, a Christian, stood confidently before the state Supreme Court and the onslaught of media.
8 เดือน ในฐานะคริสต ชนเธอยืน หยัดอย่างมั่นใจต่อ หน้าศาลสูงสุดของรัฐ และการโจมตีของสื่อแต่ส่วน
But privately, she was afraid,
ตัวแล้วเธอกลัว
afraid her secret would be exposed.
ความลับของ เธอจะถูกเปิดเผย
I
ฉันคิด ว่าฉันหลอกลวง
thought I was a fraud and that I was just pretending.
และกำลังเสแสร้ง
If they only knew, then they wouldn't even want me representing them in this case.
ถ้าพวกเขา รู้พวกเขาคงไม่ต้องการให้ฉันเป็นตัวแทนของพวก เขาในคดี นี้
นาดาเป็น ลูกสาวคนเล็กในจำนวน
Neda was the youngest of 8 daughters born to devout Muslim parents.
8 คนที่เกิดใน ครอบครัวมุสลิมที่เคร่งครัด เธอไม่มี สิทธิ์มีเสียงใน
She had little or no say in her life.
ชีวิตของเธอเอง
Even her husband would one day be chosen for her.
แม้กระทั่ง เรื่องคู่ครอง ก็ต้องมี คนเลือกให้เธอ ในความคิดของ
In her mind, she was little more than property.
เธอ เธอเป็น เพียงแค่ทรัพย์สิ่งของ
My parents only wanted a boy, so I believed that I was unwanted,
พ่อแม่ ต้องการลูกชาย ฉันเลยเชื่อว่า ฉันไม่เป็นที่ต้องการ และฉันก็ไม่มีจุดประสงค์หรือ
and that I didn't have a purpose or any value.
คุณค่าอะไรเลย
A belief etched even deeper in her mind
ความเชื่อฝังลึกลงไปในใจของเธอ ยิ่ง เมื่อเพื่อนของพ่อแม่ล่วงละเมิดทางเพศเธอ
when a friend of her parents sexually abused her from the time she was 6 to 16.
ตั้งแต่เธออายุ 6-16 ปี
He just told me that nobody would believe me.
เขาบอกฉันว่าไม่มี ใครเชื่อสิ่งที่เธอพูดหรอก
And so it was that, along with knowing
และมันก็เป็นไปตามนั้น ฉันรู้ตัวว่าตัวเองต้องการสร้างสันติ
my personality of wanting to be a peacemaker and not wanting to cause any strife or division in my family.
และไม่ต้องการทำให้ เกิดความขัด แย้งหรือแตกแยกในครอบครัว
I
ฉันรู้สึกหมดหวัง
felt helpless.
ฉันเป็นเพียงเปลือกที่
I was just a shell
ต้องการเอาตัวรอดแบบเงียบๆ
silently surviving.
จนกระทั่งเธอตั้ง
It wasn't until she got pregnant that her parents confronted the man.
ครรภ์ พ่อแม่ ของเธอเผชิญหน้ากับผู้ชายคนนั้น เขาหนี ไปที่เยเมน
He fled to Yemen,
ทิ้งให้ นาดาเผชิญหน้ากับผลที่ตามมา
leaving Neda to face the consequences.
There wasn't any questions about how long it's been happening or
ไม่มีการซัก ถามว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นนานเท่าไหร่อย่างไร
when or how.
เหมือนกับกลายเป็น
It was almost as if
ว่าฉันกำลังบอก พวกเขาว่า
I was coming to them, telling them I went and had sex with a boyfriend and I'm pregnant.
ฉัน เองมีเพศ สัมพันธ์กับแฟนและ ตั้งท้อง
ไม่ใช่แค่ชีวิตของนา
Neda's wasn't the only life affected.
ดาที่ต้องรับผล
The solution to sweep this under the rug was you're getting an abortion.
ทางออกคือเก็บเรื่องนี้ไว้ใต้พรม และบอกตัวเองว่า เธอต้องทำแท้ง
ในช่วงที่เรียนมัธยม
In high school, Neda started looking to other religions.
นาดาเริ่มมอง หาความศรัทธาอื่นๆแล้วเธอก็ได้ เรียนรู้จากเพื่อนชาว
Then, through some Christian friends, she learned about a God much different than the one she had been taught to follow.
คริสต์ถึงพระเจ้า ซึ่งแตกต่างจาก พระเจ้าที่เธอเคย ถูกปลูกฝังให้ทำตาม
เมื่อฉันอายุ
When I was 18, I heard the gospel for the first time, and it just struck me.
18 ฉันได้ยินข่าวประเสริฐเป็น ครั้งแรกแล้วมันก็ติดใจฉัน มาตลอด ฉัน ไม่รู้ว่า
I didn't know if I believed it
ถ้าฉันเชื่อ เพราะว่ามัน ยากมากที่จะ
because it was hard for me to believe that you could be forgiven for all of your sins.
ให้เชื่อว่า ความผิดบาปของ ฉันได้รับการอภัย
เมื่อเข้าวิทยาลัยเธอยัง
So in college, she kept looking for answers.
คงหาคำตอบ และเพราะ ได้ห่างจากสายตา
And now, away from her parents' scrutiny, she started dating.
ของพ่อแม่ด้วยเธอจึงเริ่มมีแฟน
I thought the answer would be to find
ฉันคิดว่า คำตอบคือการหาผู้ชายสักคนที่รักฉัน
a man who loved me, to show me that I do have worth and I do have value and
แสดงให้ฉันเห็น ว่าฉันมีค่า ฉันมีคุณค่า และฉันสามารถ เป็นที่รักได้
I can be loved.
เมื่อเรียนปี
Then in her sophomore year, she began attending a Christian church regularly.
2 เธอเริ่มไปโบสถ์ คริสเตียนเป็นประจำ และกำลังมุ่งมั่นเรียนกฎหมาย
Now working towards law school, she grappled with the intellectual issues of Christianity.
เธอ ต่อสู้ในความคิด อย่างปัญญาชนและ คริสตศาสนา ในวันอีสเตอร์ปี
Then one Easter in 2008, her senior year,
2008 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของ เธอ เธอตัดสินใจ
she decided there was only one conclusion.
ว่า มีข้อสรุปเพียงข้อเดียว
The pastor had
ศิษยาภิบาลบอกว่า
a call and said, if you
วันนี้ถ้าคุณเชื่อและ ต้องการประกาศ
believe and you want to make this confession of faith today, raise your hand.
ตัวให้ยกมือขึ้น และฉันก็ทำ
And so I did.
และนั่นเป็นเครื่องหมาย
And that marks to me when I
สำหรับฉัน ฉันเชื่ออย่างแท้จริงว่าพระเย
truly believe that Jesus Christ is the Lord.
ซูคริสต์ ทรงเป็นพระเจ้า
แต่ก็ยังไม่
But still unable to silence the voices from her youth,
สามารถหยุดเสียงใน วัยเด็กของเธอได้
Netta continued to believe her worth would come through a Muslim man.
นาดายังคงเชื่อว่าคุณค่าของเธอ จะมาจากชายมุสลิม
One day, she found him.
และวันหนึ่งเธอพบเขา
Just seeing how kind and loving
แค่ได้เห็นว่าเขาเป็นคนใจดี และน่ารัก
that he was and successful he was, and that he would
และประสบความ สำเร็จ เขาจะ สนใจฉัน
be interested in me and that he loves me,
และรัก ฉัน ทำให้ฉัน รู้สึกมีค่า
gave me a sense of worth.
ในที่สุดพวกเขา ก็ย้ายมาอยู่ด้วย
Eventually, they moved in together and got engaged.
กันและมั่นกัน และเธอจึงมารู้ชัดว่าคู่
That's when she realized that her fiancé was as serious about his God
หมั้นของเธอก็จริงจังกับพระเจ้า ของเขา เหมือนที่ เธอจริงจังกับพระเจ้าของเธอ
as she was of hers.
ฉันมีความรู้สึกแปลกแยก
I felt torn between this amazing man, everything besides the faith
ในตัวของ ผู้ชายคนนี้ ที่ตรงใจฉันทุกอย่าง
was in line with what I wanted, but then
ยกเว้นเรื่องความ เชื่อ แต่ที่สุดแล้ว ฉันก็ต้องการพระเจ้า
I
มากกว่า
wanted God more than anything.
ดังนั้นความรู้สึกของฉันมัน จึงถูกแบ่ง
So I just felt torn between the two.
แยกออกเป็นสองส่วน
จากนั้นเขาขอถอนหมั้น
Then he ended the engagement.
I just felt like my world had been taken away from me, just
ฉันรู้สึก ว่าโลกของฉันถูกพรากไปจากฉัน ว่างเปล่า
empty and
ครั้งแล้วครั้งเล่า
again, not having any value,
ไม่มีค่าไร้ประโยชน์ไร้ค่า
useless and worthless.
เธอทำอย่างที่เธอเคยทำ
As she had often done before, she turned to the Bible.
คือหันไป หาพระคัมภีร์ คราวนี้ ถ้อยคำพระเจ้า
This time, the words cut through the voices in her mind and penetrated her heart.
ทะลุผ่านเสียงใน ใจของเธอ และทะลุ ทะลวงหัวใจของเธอ
I saw myself through God's eyes now.
ฉันเห็นตัวเองผ่าน สายตาของ พระเจ้า
I saw that I was cleansed,
ฉันเห็นว่าฉันได้รับการชำระแล้วด้วยพระโลหิตของพระ
by the blood of Christ, that I'm sinless and spotless.
คริสต์ ฉันไม่มีบาปและสะอาดหมดจด
I felt like royalty reading about myself through the scripture and connecting with God
ฉันรู้สึกมีสิทธิพิเศษ ได้อ่านดูตัวเองผ่านพระคัมภีร์และเชื่อมต่อกับพระเป็นเจ้า
and understanding his love for me.
และเข้าใจความ รักที่พระองค์ มีต่อฉัน
นาดาเองก็ตระหนัก
Netta also began to realize everyone needed God's forgiveness, including her parents and the man who abused her.
ว่าทุกคนต้อง รับการอภัยจากพระเจ้า รวมถึงพ่อแม่ของเธอ และชายที่ทำร้ายเธอ แต่มันยังไม่เกิด ขึ้นจนเมื่อเธอต่อสู้และชนะ
But it wasn't until she fought and won the case in favor of pro-life
คดีต่อต้านการทำแท้ง นาดาตระหนักว่า
Netta realized God could even forgive her for the abortion.
พระเจ้า สามารถให้อภัยที่เธอเคยทำแท้งได้
I was afraid of the shame, just having to feel that
ฉัน กลัวความอับอายแค่ต้องรู้สึกว่า เรื่องทั้งหมดเคยเกิด ขึ้น
when this all happened and God redeemed that.
และพระเจ้าทรงไถ่ ฉัน
I felt
ฉันเป็นไทและได้รับการไถ่
set free, redeemed.
คำที่วนเวียนอยู่ในใจ
The word that kept coming to my mind is redeemed.
ของฉันคือได้รับการ ไถ่แล้ว
ปัจจุบันนาดาและแก
Today, with her husband Grant, Netta is raising her daughter Nyla Grace
รนท์สามี ช่วย กันดูแลไนรา เกรซลูกสาวให้
to understand the value she and all people have in the eyes of God.
เห็นคุณค่า ของตนเองและของคน อื่นๆใน สายตาของพระเจ้า
Jesus
พระเยซูเติม เต็มตัวตนและจุดประสงค์ของ
filled my identity
ฉัน
and my purpose.
ฉันเคยรู้สึกเหมือนเป็นเพียง
When I felt like an empty shell all those years as a child, now I have the Holy Spirit
เปลือกที่ว่างเปล่ามายาวนานในวัยเด็ก ตอนนี้ฉันมีพระ วิญญาณบริสุทธิ์ในตัวฉัน
dwelling inside of me.
พระองค์ถักทอ ฉันเข้าด้วยกันตั้งแต่อยู่ใน
He knitted me together in my mother's womb to be loved
ครรภ์ และได้รับ ความรักอย่างเต็มเปี่ยม มากกว่าที่ ฉันจะจินตนาการได้
more fully than I could have ever imagined.